สวัสดีจ้าเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องเสียงรอบตัวค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมทายเสียงสัตว์กันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวาวาและช่องหวาวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่หวาก็มีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมทายเสียงสัตว์ค่ะ โดยมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เกมนี้จะเป็นการทดสอบความรอบรู้ว่าน้องๆมีความสามารถในการจดจำเสียงสัตว์ได้หรือเปล่า ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เสียงที่ได้ยินนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่หวาจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่จะจับเวลา สิบ วิค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เสียงแมว ข้อที่สอง เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงเป็ด ข้อที่สาม เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของม้า ข้อที่สี่ เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เสียงของไก่ ข้อที่ห้า เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินนั่นก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ เสือ ข้อที่หก เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ นกฮูก ข้อที่เจ็ด เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะกบ ข้อที่แปดเสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหมู ข้อที่เก้าเสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเป็นเสียงของผึ้ง ข้อที่สิบเสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะสุนัข
อ่าเด็กๆเล่นเกมจบแล้วสนุกไหมคะ เด็กๆได้รู้จักเสียงสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกสนานนะคะ ใครตอบครบสิบถูกครบสิบข้อบ้างเอ่ย อ่าใครถูกครบสิบข้อไหนยกมือขึ้นสูงๆแล้วตบมือให้ตัวเองค่ะ เยี่ยมที่สุดเลยลูกศิษย์ของครูปลา